สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ทางช่องวิถีอีสานนะครับ จะมาเว้าเรื่องกลิ่นโตนะครับ ผู้ใดที่มีกลิ่นโตแห้งๆนะครับ ผม มีกลิ่นโตแล้วไปไสมันก็บ่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับเนาะ เพื่อนๆเนาะ มีกลิ่นโตแล้วเป็นหยังคือบ่ใส่โคโลนนะครับอันนี้เป็นคำถาม บางคนก็บ่มีนะครับบอกตรงบางคนก็บ่มีเงินซื้อโคโลนนะครับ บางคนไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ เฮ็ดก่อสร้างอยู่ในเมืองในนาอยู่ใน ทงในทานะครับ ไปหน้าไปไฮ่นะครับ มันมีกลิ่นโตนะครับสิเข้าไปหาหมู่หาพวกก็เป็นจากอายเขานะครับ มันมีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ด้วยสมุนไพรบ้านเฮานะครับเพื่อนๆสมุนไพรอันนั้นก็คืออันนี้นะครับเนี่ย ใบผักตำลึงนะครับไปเก็บมานะครับ เก็บมาจัก กอบหนึ่งกำหนึ่งก็ได้นะครับบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่ต้องเอาไปผสมกับหยังนะครับ บ่ต้องผสมหยังเลยนะครับ มันมีบางสูตร สมกับ ปูนเขียวหมากนะครับ ปูนแดงปูนขาวก็ได้เอามาสมกันเพราะนั้นมัน เฉพาะปูนมันก็หายเหม็นแล้วนะครับตักกะแลนี่ แต่ตัวนี้ เราใส่เฉพาะใบตำลึงอย่างเดียวนะครับ พี่น้อง ถูๆเขาจั่งซี้นะครับ บี้บี้เข้ากันนี่มันก็เป็นอันนี้แล้วนะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับนี่มันก็เป็นอันนี้แล้วนี่เอามาสมมตินี่เป็นตะกะแหล่นะครับ ถูๆเข้าไป นี่นะครับ มันจะออกสีนี่ บ่ต้องไปเติมน้ำเติมหยังนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ ลองทาเบิ่ง สมมุติว่าผู้ใดไปเฮ็ดงานก่อสร้างก่อหยัง ช่วงพักเที่ยงสิกินข้าวนำหมู่นำพวกโอ้ยเหม็นขี้จักกะแหล่เจ้าของคัก สิกินข้าว <laughs> กินข้าวนำหมู่ก็อยากอายหมู่นะครับ ก็เบิ่งอยู่ข้างๆบ้านข้างๆหม้องเขาไปเฮ็ดก่อสร้างน่ะมันมีต้นผักตำลึงบ่นะครับ ถ้ามีเพื่อนๆไปเก็บมานะครับเอามาเฮ็ดคือผมบอกนี่ บีบเอาน้ำมันเอามาทาไว้จัก นาที2นาที บ่ต้องล้างออกนะครับทาเดี๋ยวมันก็แห้งไปเอง กลิ่นนี่หายแน่นอน 1000% นะครับ เพราะว่าใส่มาแล้วด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่า ผู้เว้าอยู่นี่ก็ มีกลิ่นคือกันนะครับ แต่หลังๆนี่ครับ ไปศึกษาขนานยานั่นอันนี้มากกับพ่อหูนะครับเย็นนี้บ่มีแล้วกินนะครับ มาถูถูถูของสีพี่น้อง บีบออกมาสิเป็นน้ำนะครับนี่น้ำผักตำลึงนี่ดับกลิ่นโตกลิ่นเตาได้สงัดหนักนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ อันนี้บ่ได้โม้นะครับ อันนี้เรื่องจริงบ่ต้องเอาไปผสมปูนนะครับ สูตรของปูนมันก็มีมันก็ดีคือกัน แต่ว่าตัวนี้เฮาบ่ต้องผสมนะครับ ทาเข้าไปเลยนี่จักกะแหล่นี่มันเหม็นส่ำใดมันสิเหม็นส่ำใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เอาไปลองเบิ่งนะครับ